วันนี้นะคะ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเป็นอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัว แล้วก็ผลข้างเคียงของโควิด ที่ทำลายปอดทำให้เกิดภาวะปอดมีปัญหา และอาการใกล้เคียงกับปอดอุดกั้นเรื้อรังเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกันนะคะ จะได้เรียนรู้และป้องกันตนเอง อย่างถูกต้องต่อไป สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอ วันนี้กับ อี พี สี่ นะคะ เรื่องโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ สำหรับโรคนี้นะคะ เป็นโรคที่น่ากลัวค่ะ แล้วก็ จากการที่เชื้อของโควิดระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะทำลายเนื้อปอด และมีอาการใกล้เคียงกับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ดังนั้นวันนี้หมอปอจึงอยากนำเสนอภาวะโรคนี้ที่เกิดขึ้น และ วิธีการรักษา รวมถึงอาหารที่สามารถช่วยฟื้นฟูปอดได้ อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งในการแก้ปัญหาภาวะ โรคปอดในช่วงโควิดได้ค่ะ สำหรับนะคะ เนื้อหาของ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ หมอก็ได้ทำเป็นสไลด์ ไว้โชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับโรคปอดนี่เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าปอดมีหน้าที่ไว้แลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์การหายใจเข้าปอดลึกๆแล้วกั้นไว้นะคะแล้วก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น เราก็เลยจะมีออกซิเจนเข้าไปหมุนเวียนอยู่ในระบบเลือด และระบบทางเดินหายใจนะคะจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าถ้าเราได้หายใจเข้า แล้วก็ หายใจออกนะคะอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะก็จะเป็นการดูแลตัวเองในการ ช่วยกระตุ้นนะคะการขยาย ของเนื้อปอดได้นะคะส่วนนะคะแนวทางของการเกิดโรคค่ะสาเหตุของการเกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่โรคติดต่อนะคะและโรคนี้นะคะมักมีสาเหตุมาจากหนึ่งก็คือการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าสารเคมีที่อยู่ในบุหรี่เนี่ยมีถึง สี่พัน กว่าชนิดและเป็นสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อหุ้มแล้วก็หลอดลมของปอดแล้วก็ถุงลมนะคะเมื่อสะสมเป็นเวลานานนานๆเข้าก็เกิดภาวะที่ทำให้เยื่อหุ้มปอดเนี่ยบวมแดงนะคะเกิดการอักเสบพออักเสบเรื้อรังเข้าก็ปอดก็เริ่มเสื่อมค่ะทำให้ไม่สามารถที่จะขยายตัวหรือดูแลตัวเองได้ เต็มที่นักนะคะ ต่อมาก็คือมลภาวะที่เป็นพิษค่ะเช่นคุณอยู่ใน ฝุ่นละอองควันพิษต่างๆนะคะรวมถึงการหายใจเอาสารเคมีที่ไม่ค่อยดีเข้าไปในร่างกายเป็นเวลานานๆนะคะเช่นคนงานหรือ ผู้ที่ใช้แรงงานแล้วต้องอยู่ในสถานที่ นะคะที่ต้องทำงานเป็นประจำเช่นเหมืองแร่ถ่านหินนะคะกลุ่มประเภทงานเชื่อมนะคะที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะแล้วก็กลุ่มที่มีการใช้เครื่องจักรนะคะ และต่อมานะคะก็คือสาเหตุทางที่สามก็คือโรคนี้สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะโดยที่มีการเกี่ยวข้องกับโรคพร่องสารอัลฟาวันนะคะแอนติเพปซินซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ผลิตในตับแล้วหลั่งเข้าสู่กระแสเลือด เอนไซม์ตัวนี้จะป้องกันไม่ให้ตับเนี่ยถูกทำลายมีการโป่งพองมีการขยายอย่างอย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นนะคะทางพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้ปอดเนี่ยไม่สามารถเติบโตหรือขยายตัวอย่างเต็มที่ช่วงหายใจเข้าหายใจออกก็จะเกิดการสะสมนะคะคราวนี้ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยไปใช้ ชีวิตนะคะอยู่ในมลภาวะที่เป็นอากาศเป็นพิษมีฝุ่นควันมีละอองพิษมากมายนะคะหรือสูบบุหรี่นะคะก็จะเกิดภาวะ จุดนี้นะคะก็คือทำให้เกิดสารการพร่องสารอัลฟาวันเพปทีแอนตี้เพปซินได้แล้วก็เกิดเร่งภาวะถุงลมโป่งพองเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกนะคะเช่นบางคนเนี่ยเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุประมาณสี่สิบปีขึ้นไปนะคะพอเกิดโรคนี้ก็จะค่อยๆเป็นพัฒนาการอย่างช้าๆเขาเรียกการสะสมรอยโรคนะคะพอสะสมเข้าไปเรื่อยๆจะมักปรากฏอาการเมื่อถึงภาวะที่เรียกว่าสูงวัยนะคะหรือวัยกลางคนเข้าไปแล้วนั่นเองนะคะส่วนอาการแสดงค่ะเริ่มต้นก็จะมีเหมือนไอเรื้อรังนะคะไอไม่หายสักทีนะคะเริ่มมีเสมหะมากขึ้นโดยเฉพาะหลังตื่นนอนตอนเช้านะคะมีอาการเหนื่อยหอบหมดเรี่ยวแรงเริ่มหายใจลำบากเริ่มแน่นหน้าอกหายใจอาจจะมีเสียงวิดนะคะแล้วก็มีการติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อยๆนะคะสังเกตจาก ลักษณะของน้ำมูกที่ออกมานะคะแล้วก็มีอาการไข้นะคะถ้ามีการติดเชื้อนะคะ บางรายเนี่ยนะคะจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็ไอเป็นเลือดนี่คือรุนแรงแล้วนะคะปากแล้วก็เล็บเนี่ยมักจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่ปากและเล็บเปลี่ยนเป็นสีม่วงเพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้นะคะทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนในกระแสเลือดปากและเล็บจึงคล้ำแล้วก็เป็นสีม่วงนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะเมื่อเรารู้อาการแสดงละเราก็มารู้ว่าถ้าเราสงสัยว่าคนในครอบครัวเราเป็นหรือเปล่าเนี่ยเราควรไปพบแพทย์พบแพทย์เสร็จแล้วเราก็จะมีการให้ให้ประวัติกับแพทย์นะคะว่ามีอาการเหล่านี้แพทย์ก็จะทำการซักประวัติของเรานะคะและครอบครัวของเราการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานต่างๆแล้วก็มีการตรวจทางปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะมีการตรวจสมรรถภาพทางปอดด้วยวิธี spirometry นะคะโดยเครื่อง spirometer นะคะก็คือจะมีการให้ยาขยายหลอดลมก่อนแล้วก็หายใจเข้าลึกๆกั้นแล้วก็เป่าลมหายใจออกมาผ่านเครื่อง spirometer นะคะก็จะเป็นการวัดค่าของปอดที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะคะว่าแลกเปลี่ยนออกซิเจนดีหรือไม่นะคะการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกนนะคะการตรวจวิเคราะห์แก๊สในเลือดนะคะก็คือเป็นการเช็คปริมาณออกซิเจนนะคะแล้วก็สิ่งสะสมต่างๆที่อยู่ในเลือดว่ามีการ สมบูรณ์มากแค่ไหนในเลือดนะคะและอาจจะมีการตรวจอื่นๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ คราวนี้นะคะในกรณีของกลุ่มที่มีปัญหาพร่องสาร alpha วัน antitrypsin นะคะหรือ เอ เอ ที เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะมีอายุน้อยอยู่นะคะแต่ว่าครอบครัวมีประวัติโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเราก็อาจจะเร่งตรวจได้นะคะแล้วอาจจะตรวจเสมหะเพิ่มขึ้นเพื่อวินิจฉัยการติดเชื้อของของคนไข้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในกรณีที่ว่าเอ่อเราอยากรักษาโรคนี้นะคะโรคนี้จริงๆไม่หายขาดค่ะ แต่รักษาแบบประคับประคองตามอาการแต่ถ้าเจอเร็วเราก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูปอดแล้วก็ศักยภาพการทำงานของปอดได้เร็วขึ้น ที่สำคัญค่ะท่านต้องเลิกสูบบุหรี่นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงมลพิษในอากาศสถานที่มีละอองสารเคมีฝุ่นควันต่างๆให้มากที่สุดนะคะ สำคัญอาจจะต้องใช้ผ้าปิดจมูกซึ่งตอนนี้การใช้แมสหรือผ้าปิดจมูกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญแล้วเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิดนะคะแล้วก็ เชื้อโรคต่างๆที่จะพ่น เขาเรียกว่าอยู่ในอากาศหรือว่าถูกไอจามแล้วก็พ่นออกมาในบรรยากาศมากขึ้นนะคะก็จะเป็นการทำให้กลุ่มนี้นะคะมีโอกาสรับเชื้อโควิดเข้าไปเพิ่มน้อยลงนะคะกลุ่มที่เป็นอยู่แล้วแล้วก็มีเจอเชื้อโควิดเนี่ยน่ากลัวนะคะเพราะมันจะเกิดการทำลายปอดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีการรักษาด้วยยาค่ะยาของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยมักจะมียาขยายหลอดลม ขยายหลอดลมเนี่ยก็คือมีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อเพื่อช่วยในการหายใจให้มันเบาแล้วก็ให้มันขยายช่องทางมากขึ้นอาการไอก็อาจจะลดลงผู้ป่วยก็จะหายใจรู้สึกสบายขึ้นคล่องขึ้นนะคะแต่ยาขยายหลอดลมเนี่ยมีแบบฤทธิ์ระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะแล้วก็มีทั้งแบบสูดพ่นและแบบรับประทานนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เรื่องยาขยายหลอดลม แล้วก็มีการรักษาโดยใช้ยาปฏิชีวนะในกรณีที่คนไข้มีการติดเชื้อหรือการกำเริบเฉียบพลันนะคะ แล้วการรักษาอื่นๆก็มีค่ะ เช่นการรักษาแบบประเมินระยะยาวนะคะ ว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนไม่เพียงพอเราก็อาจจะใช้ oximeter นะคะหนีบที่ปลายปลายนิ้วนะคะ แล้วก็ประเมินถ้าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบหก เราอาจจะให้ออกซิเจน cannula นะคะ หรือออกซิเจนแมสนะคะ เพื่อบำบัดเป็นระยะยาวไป เพื่อจะทำให้ออกซิเจนเพิ่มเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ แล้วเกิดการไหลเวียนที่ดีขึ้น ค่าออกซิเจนที่หนีบนิ้วไว้ หรือ oximeter เนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อ ลดความรุนแรงของโรคเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยป้องกันได้นะคะ การฟื้นฟูสมรรถภาพทางปอดด้วยกายภาพบำบัดนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ แล้วก็การดูแลโภชนาการก็คืออาหารนั่นแหละที่ที่วันนี้มาพูดให้ฟังเพื่อจะบอกว่าอาหารก็เป็นยาอาหารฟื้นฟูปอดได้นะคะ และที่สำคัญก็คือการช่วยเรื่องสภาพจิตใจและอารมณ์ของผู้ป่วย การผ่าตัดนะคะอาจจะเป็นทางเลือกที่หลีกเลี่ยงตัวอื่นแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่นี่นะคะ แต่แพทย์เนี่ยอาจจะ อาจจะพิจารณาเป็นกรณีสุดท้าย เพราะว่ารักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผลแล้วนะคะ ก็อาจจะตัดเอาตัวที่มีปัญหาออกไปนะคะ การผ่าตัดเนี่ยจะช่วยลดปริมาตรของปอดลงให้เล็กลง เพราะว่าพอลดเล็กลงปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เรามีออกซิเจนโฟเต็มปอด ในปริมาตรที่เล็กลงได้นะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะเจอภาวะที่เรียกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆก็เจอผู้บริจาคปอดนะคะ ก็อาจจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนปอดได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นประการด่านสุดท้ายที่ใช้จริงๆนะคะ โดยแพทย์อาจจะเป็นผู้พิจารณาการรักษาตรงจุดนี้ คราวนี้มาดูการป้องกันค่ะ ป้องกันก็คือง่ายๆค่ะ ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็หลีกเลี่ยงฝุ่นละอองควันพิษต่างๆ แล้วก็รู้จักตรวจสุขภาพปอดอย่างสม่ำเสมอในกลุ่มเสี่ยง หรือเรารู้ละกรรมพันธุ์เรามีนะคะ แล้วก็การบริหารปอดอย่างอย่างมีศักยภาพนะคะ อันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะคะ การบริหารปอดอย่างมีสุขภาพก็ขอพูดไปเลยนะคะ ก็คือว่าในกรณีของการ เพิ่มการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ เราอาจจะหายใจเข้าทางจมูกนะคะ ลึกๆ กั้นไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็ค่อยๆเป่าออกช้าๆทางปากค่ะ ยาวๆนะคะ ทำอย่างนี้สักสามครั้งนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งเซต สามครั้งนี่คือหนึ่งเซต และทำประมาณห้าเซต นะคะ เช้า เย็นได้ยิ่งดีค่ะแต่ในกลุ่มที่รู้สึกว่าออกซิเจนไหลเวียนไม่ค่อยดีนะคะมีอาการมึนชาปลายมือปลายขาง่ายเล็บดำคล้ำปากดำคล้ำกลุ่มนี้ควรทำให้บ่อยขึ้นนะคะก็ช่วยได้แล้วก็มีการไปปรึกษาแพทย์อาจจะได้รับยาขยายหลอดลมนะคะยาละลายเสมหะเป็นต้นนะคะเพื่อช่วยฟื้นฟูการทำงานของปอดให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ คราวนี้สำคัญมากค่ะก็คือว่า เราไม่รู้หรอกนะคะว่า ตอนนี้ก็คืออุบัติการของโควิดเนี่ยมันเยอะแล้วจุดประสงค์ของโควิดเนี่ยก็คือทำลายปอดอยู่ละเราอาจจะมีภาวะปอดมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ทุกท่านสามารถฟังได้ว่าอาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยสามารถฟื้นปอดได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะแล้วเราก็กินเป็นประจำได้เลยนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานของปอดก็จะมีขิง นะคะขิงเป็นสมุนไพรที่ช่วย ระบบทางเดินอาหารออกฤทธิ์ร้อนนะคะช่วยลดการอักเสบและต้านการอักเสบได้นะคะแถมขิงเนี่ยยังช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับทางเดินทางเดินอาหารแล้วก็ทางเดินหายใจก็คือมันจะร้อนระบายลมนะคะไล่ลมได้ดีมากนะคะพริกหวานเป็นแหล่งของวิตามินซีเมื่อวานก็พูดไปแล้วนะคะใน อี พี สามนะคะวิตามินซีก็ช่วยฟื้นฟูนะคะแล้วก็สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้เกิดการทำงานที่เป็นปกติมากขึ้นแล้วก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะแอปเปิลมีใยอาหารและวิตามินซีสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะฟักทองนะคะฟักทองเนี่ยเป็นสารที่ส่งเสริมสุขภาพปอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีเบต้าแคโรทีนนะคะมีแคโรทีนอยด์นะคะมีลูทีนและซีซานินซึ่งสามารถที่จะบำรุงทั้งสายตาได้ด้วยนะคะบำรุงระบบเลือดนะคะระบบตับนะคะแล้วก็ศักยภาพของ สมองได้ด้วยนะคะตรงจุดนี้มันช่วยกันได้หลายๆเรื่องแสดงว่าฟักทองนี่เป็น ผักหรือผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะขมิ้นชันนะคะมีสาร เคอร์คูมินนะคะซึ่งจากการวิจัยพบว่าสารเคอร์คูมินเนี่ยมีศักยภาพในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางปอดได้ดีมากๆนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปอดนะคะทำให้ปอดเนี่ยขยายตัวดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือหลั่งเยื่อเมือกออกมาแล้วก็เป็นเยื่อเมือกที่ไม่เหนียวข้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยขับออกได้ง่ายถ้าไอขับขับเสมหะอย่างถูกวิธีนะคะ ต่อมาเป็นมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศมีสารไลโคปีนค่อนข้างสูงนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะจึงช่วยปกป้องและฟื้นฟูเนื้อปอดได้เร็วมากนะคะส่วนธัญพืชต่างๆที่เต็มเมล็ดไม่ผ่านการขัดสีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าวกล้องข้าวบาเล่นะคะข้าวฟ่างก็ช่วยให้มีใยอาหารที่อุดมสมบูรณ์ด้วยวิตามินอ ี วิตามิน อี เนี่ยทำให้ผนังของปอดนะคะ มีการพองขยายดีไม่เกิดการเสื่อมสภาพเร็วนะคะ แล้วก็มีซีลีเนียม มีกรดไขมันที่จำเป็นที่ดีต่อสุขภาพของปอดอีกนะคะ ในน้ำมันของธัญพืชต่างๆนะคะ อาจจะต้องกินปริมาณเยอะอยู่นะคะ เพื่อจะได้สารอาหารที่เพียงพอนะคะ แต่เราสามารถเลือกกินอย่างหลากหลาย เอามาประกอบอาหารได้อย่างถูกวิธีนะคะ ต่อมาคือน้ำมันมะกอกเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี ก็มีสารโพลีฟีนอลแล้วก็วิตามิน อี นะคะ ที่ช่วยปกป้อง แล้วก็ดูแลระบบทางเดินหายใจนะคะ จริงๆน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่ผลิตค่อนข้างยาก แต่อุดมไปด้วยสารต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีโอเมก้า สามหกเก้า นะคะ ที่ช่วยผสานศักยภาพของการทำงานของเลือดให้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีในคลิปต่อๆไปเพื่อจะอธิบายเรื่องโอเมก้า สามหกเก้า ให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่หมอปอพยายามเชื่อมเชื่อมโยงเนื้อหาและข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันนี่คือมันเกี่ยวข้องกับโควิดทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่เราป้องกันตัวเองได้นะคะ เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่าเราต้องฟื้นปอดยังไงดูแลปอดยังไงนะคะ ก็เลยมาเริ่มจากเรื่องโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เพราะจะมีอาการเหมือนกันเลยกับคนที่โดนโควิดนะคะ ติดเชื้อโควิดแล้วทำลายปอดไปนะคะ เนื้อของหอยนางรมค่ะ ก็มีอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสังกะสีนะคะ เมื่อวานก็แนะนำไปแล้วนะคะใน อี พี เอ่อ อี พี สอง นะคะ สังกะสี ซีเลเนียม วิตามิน บี และทองแดงนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นกลุ่มตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ มัลติเบอรี่ต่างๆเนี่ยมีฟลาโวนอยด์เยอะมากนะคะ สารไบโอฟลาโวนอยด์ก็ดี หรือแอนโทไซยานินก็ดีนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพสูงมาก และที่สำคัญเนี่ยมันช่วยทำให้ผนังเซลล์ผนังหลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงนะคะ เหมือนภาวะที่เกิดขึ้นของปอดเนี่ยถ้าเกิดปอดเนี่ยมีศักยภาพไม่พอนะคะ เกิดการเสื่อมสภาพลงก็จะอาจจะมีการ ถูกทำลายได้นะคะ หรือมีการช้ำเลือดง่ายนะคะ หรือก็มีการฉีกขาดง่ายในเนื้อหรือเยื่อหุ้มปอดนั่นเอง ซึ่งเราไม่อยากให้เห็นหรือเกิดภาวะตรงจุดนั้น เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นแล้วมีการสูญเสีย แล้วก็มีการทำลายเซลล์ปอดอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะ กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ถ้าไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยการรับประทานอาหารที่ดีฟื้นปอดได้เนี่ยเขาจะมีปัญหารุนแรงเป็นทวีคูณ ดังนั้นวันนี้นะคะจึงคิดว่าอาหารเนี่ย ยังไงก็ต้องแนะนำค่ะ เพราะว่าอาหารที่จะเป็นยาเนี่ย มีอยู่แล้วอยู่ในครัว เพียงแต่ท่านหยิบเอามาประกอบอาหารเท่านั้นเองนะคะ สรุปว่าเราเนี่ยจะต้องรับประทานผักและผลไม้เป็นประจำ อย่างน้อยก็ประมาณ สี่ ขีดต่อวัน แล้วก็แบ่งโซนนิ่งของผักออกนะคะ ผักสุกมีประมาณ สาม มื้อ แล้วก็ผลไม้อาจจะประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อวันก็ได้นะคะ เพื่อเสี่ยงต่อการ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นการเสี่ยงไม่ให้เกิดการติดเชื้อทั้งระบบเลือดระบบทางเดินหายใจแล้วก็เป็นการฟื้นฟูแล้วก็เสริมวิตามินและเกลือแร่เข้าสู่ระบบร่างกายให้ได้ เพราะว่าวิตามินที่อยู่ในผักผลไม้เนี่ยมีมากค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน P นะคะและวิตามินอื่นๆอีกนะคะแล้วก็มีธาตุของสังกะสีซีลีเนียมนะคะแล้วก็กลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์นะคะซึ่งสารเหล่านี้ก็ ก็ช่วยอยู่แล้วเสริมภูมิต้านทานมีกลุ่มโอเมก้าสามหกเก้าด้วยนะคะก็คือช่วยสร้างศักยภาพของเม็ดเลือดหลอดเลือดเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะถ้าเรามีการเสริมสร้างศักยภาพของเม็ดเลือดขาวหรือเม็ดเลือดแดงนะคะให้ได้รับออกซิเจนดีมีการศักยภาพในการกำจัดเชื้อโรคได้มีประสิทธิภาพ เราจะหายป่วยเร็วมากค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญของเราก็คือการช่วยส่งเสริมให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงนะคะ และที่สำคัญค่ะหมอปอก็ไม่อยาก ไม่อยากเห็นนะคะไม่อยากเห็นพี่น้องนะคะที่มีปัญหาด้านสุขภาพแล้วไม่รู้วิธีการหมอปอก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะทั้งผลักทั้งดันเนาะผลักดันนะคะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าอาหารที่ทุกท่านมีอยู่ในบ้านเนี่ยก็ช่วยฟื้นฟูปอดได้นะคะแล้วก็เลือกเอามาทำแล้วก็ช่วยเสริมศักยภาพของร่างกายให้หายป่วยเร็วขึ้นได้นะคะทริคเนี่ยมันนิดเดียวนะคะนี่รักนะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยใส่ใจแล้วก็ดูแลถ้าคิดว่า คลิปนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะกดไลค์ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีอีกเป็นสะพานบุญเลยค่ะส่งต่อให้คนอื่นๆได้เรียนรู้เหมือนกันนะคะได้ฟังได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนี่ยก็ยินดีนะคะศักยภาพของร่างกายเนี่ยสำคัญมาก ฟื้นฟูให้เร็วป่วยให้สั้นนะคะแล้วก็ส่งเสริมปกป้องตนเองอย่างยั่งยืนเท่านั้นค่ะถึงจะเป็นคนที่ปลอดภัยแล้วก็แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาแล้วก็มารับฟังร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะ